เดี๋ยวนี้มันปักมือกู โอ้โหกัญชาใครว่าถอนง่ายครับ ดูต้นนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหใหญ่ดี
บอกรักกันได้ไหมตำรวจไปเลย
มากเลย
โมดักเหรอ เวลากลับเต็มเป้เลยเห็นไหม ว่าจะมีนักข่าวมาทายคนนี้ตอนแรกอะ
เอาผู้เดินทางตำรวจ
ตอนนี้ถอนยากครับดูดู
อีกะ
ถ่ายมั่งถ่ายมั่งถ่ายมั่ง
ฟังเสียงนะครับ กบร้องครับ
โอ้ต้นนี้ยากครับ โอ้โห เหนียวมากเลยครับ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
โอ้โหครับ อันนี้ผลวิทยุของเรากำลังถอนโอ้โหดูท่าจะถอนยากมาก ได้หรือเปล่าได้ไหมได้อีอีเยอะ โอ้โหเขาตกลงไปในหุบแล้ว
ถอนขึ้น
วันนี้ครับผบชุดของเราครับ
อุ้ยน้ำ หลังต้นนี้ครับ
สำหรับภารกิจของเรา นี่ผบชุด นำทางครับ เป็นคนสั่งการทุกอย่าง โอ้โหเขาเมาแล้วครับเขาวิ่งแล้วครับ เขาเริ่มวิ่งไปแล้วโอ้โหเขาเหนื่อยมากโอ้โห โอ้โหเขาดีดไปแล้วเอา
ฮะ